จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลินอ่อนสอนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเงินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอิญคำลา สบายดีพี่น้อง ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและฟังไทยถึงสาวให้กลับมาแล้วเมื่อห่างยาวพบจะกันและกินใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนมไอพาเดินส้มสาวลาวอิ่มใจ จากเมื่อนั้นและกินฮอดบ่ว่าแต่ตะปันและกินฮอดบ่าวไทยยันเดยันใจไอจะลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจลอยกินฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงโคตรคงไหลลงยาวยาวยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวเล่าแล้วไปยังสาวไทย หากอายบ่มีใจสองของมีงานดองของสาวเล่าบ่าวไทยลำโพงหรือสิมาควงใจขันจะได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา วอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงโคตรคงไหลลงยาวยาวยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวเล่าแล้วไปยังสาวไทย อายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวเล่าบ่าวไทยลำโพงหรือสิมาควงใจการจะได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับมาลัยน้ำใจจากพ่อแม่แม่ทุกๆคนน้ำกันละกันเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องชาวไทยที่เอ็นดูอีหลาขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ต่อสองผลงานสอนน้ำกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเฮา ลมเหนือพัดมาเบาเบาแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ลาดธานีเมืองไทยแดนดินถิ่นสะตอภาคใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอยใจล่องลอยวาเว คิดฮอดอายแห้งแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮาไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่ามองสองเฮานัดกันบ้านไว้ คำอายสั่งอย่างดังกองอยู่วอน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 หัวใจซึ่งห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะทินถึงกินสะตอหักใหญ่ ยามกินมาสะตอเนื้อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา คนเอ๋ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตามคืนทินกะทิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับมาลัยน้ำใจเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเมื่อสุขุทุกคนประวัติหน้าเวทีและกหลังเวทีน้ำกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ คำอ ยสั่งยังดังกองอยู่วอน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 หัวใจซึ่งห่วงหาวอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะทิน ถึงกินสตอผักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา คนเอ๋ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตาย ที่โวยวายอย่างเด้ผู้เบา อดใจรออีกสักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตามเธอ ที่กะทิน ฝากผลงานเพลงหักผู้บ่าวเมียฟ้าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เมียอายพาน้องอาสาบเอา ยาสูดเฝ้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พออายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายมีครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีภายส่วน อยากแต่โตน้องนี่งามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาและแก้มขาวจนพูดเหตุจังใดน่ะน้องสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันข้าหัวใจน้องนี่ละเบา ใจกับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดมีเก่าเป็นคนสุดท้ายและดีของเจ้า เลิกเมียเก่าน้องนี่ได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย อยากแต่ตัวน้องนี่งามคือเมฆเขาของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจุนพูดเหตุจังใดนั่นน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันหาหัวใจน้องนี่ละเบา ใจกับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอาย จะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและดีของเจ้า เลิกเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกยิงซ้ายน้องสิขอเลี้ยงซอย ลงหักผัวเขาเด้อค่ะ ขอบคุณมาลัยทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ พี่น้องทางด้านหน้าเวทีน้ำกันละกันเด้อ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยเบิร์ดสุขทุกคนที่เอ็นดูอีหลาน้ำกันละกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ลงหากำงอนถึงหูมาก่อนว่าน้องมีผัว ได้ฟังคำเว้าแล้วน้องอยากหัวอายว่าถอนตัวคือบ่ทัน อายหูบ่นาว่าน้องกะลงหากอายคือกันหัวใจสะเทือนแข้งขาจนสั่นเมื่ออายนั้นส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าน้องมันสัวย่านคนสิเว้าว่าน้องใจผัวบอกกล้าให้สู้เธอคิดเอาไว้ ย้อนว่าสองเฮานั้นก็ตั้งมีคนอยู่ข้างกายกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงหักผัวเขา ท่านเว้าขยานผัวเฮาได้ เยิน จำต้องเกินกินกอดความเหงา บัดยามคิดฮอด คือสิดีใจ ยามผิดกับเมียอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดนะซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอ้ายเปลี่ยนใจขอห่างเลิกลาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาบ้านอาตาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยกันเฮสร้างอายเป็นพ่อห่างน้องกาสิเอา เรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้ายินดีฮับเอาอายมาเป็นผัว ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะสำหรับมาไล่น้ำใจพี่น้องทางฝั่งไทยเบิร์ดทุกคนทุกคนที่เอ็นดูอีหลา ดีใจหลายพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางด้านหลังเวทีและคณะเวทีขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ หักผัวเขา ท่านเว้าก็ยานผัวเขาจะได้ยิน จำต้องเกินกินกอดความเหงา บัดยามคิดฮอดคือสิดีใจ ยามผิดกับเมียอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอ้ายเปลี่ยนใจขอห่างเลิกลาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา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 เบิ่งแยงลูกเต้า สวยกันเหตุสร้างอ้ายเป็นพ่อห่างน้องกะสิเอา เรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้ายินดีฮับเอาอ้ายมาเป็นผัว ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อุ้ยอ่อนซ่อนเนาะ คำลา
โดย
คำปวง
ข้ามดอน
โอ้ย
เอา
ดอนอยู่ปันใดยังมีข้ามน้ำเขาอยู่
ให้ข้ามน้ำเนเนาะซื้อลูกสาวมวนก็อยากได้น้ำลูกสาวตัวเนาะ
โอวัตี
ค่ะเอาขอบคุณพี่น้อง FC เฮาลูก
ค่ะก็ขอขอบพระคุณบ้านฮักเป็ดหน่อยกับกาบนะคะและก็ ที่ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณหมอลำเพชรลำเพลินเนาะบรรดา FC เพิ่นหมอทางหมอลำที่แบบให้โอกาสอีหลาได้มาแสดงและก็ได้มาอยู่องค์กรนำก็
ค่ะ
มาแต่ทางไกลเนาะ
บอกยังได้กระตื่นตันใจเนาะล่ะเนาะ
ค่ะและก็ขอบพระคุณหลายๆบ้านฮักริมโขงค่ะพ่อๆแม่ๆเบิร์ดทุกคนทุกคนที่ให้อีหลามาทั้งมาลัยน้ำใจและก็ ปี้
ยังปี
บัตร
หยังลูกปีเลขตี ตัวไหนงวดนี่
บอยคนละอย่าง
เอาปีหยังสันน่ะ
ปีสร้างพี่น้องฟังซ้ายเพิ่นว่าบัตร
อ๋อ
พี่น้องซื้อบัตรเป็นกำลังใจ
ไอ้กระเทยของมันจะเข่าใจหามันเลย
โอ้ยจะเป็นมึงเถ่าซื้อๆเถ่าบ่ฮู้จักยังเอาโลดเนาะ
เถ่าว่าเถ่าซื่อๆเด้
แบบไหน
เถ่า
เฮ้ยโทษค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจนะคะที่พี่น้องให้ความเมตตากับน้องคำล่านะคะลำละครค่ะพี่น้องค่ะตอนว่า
และก็ ขอบพระคุณถ้ามีมือบ่มี มือใดนี่ใดก็ย้อน FC และกับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยที่ให้โอกาสอีลา
ค่ะ
จ้า
ค่ะ และก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องที่ซอยผลักดันเด้อค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจหลายแม่
ดีใจ
ค่ะ
เว้าบ่ถือกดีใจแห้งตื่นตันใจแห้ง
อย่าให้อย่าให้ลูก อย่าให้ยิ้มไว้เพราะว่าเฮาสวย
แน่
เสียแม่นี่ขึ้นบนเวทีเป็นลำเพลินเราต้องสวยไว้ก่อน
เมื่อนี้ถือว่าเป็นไล่ผูกแขนเนาะ
เสียแม่ แมนค่ะ
ไล่ผูกแขนคำลา
แมน
แน่คำปวงคือบ่ได้ผูก
เอา พอเวลาผูกมันจะผูกลง
อ๋อ
ขอบคุณดีๆขอบคุณแทนลูกสาว ตอนนี้น้องคำล่าอาจจะพี่น้องอาจจะยังเว่าบ่เก่งปันใด แต่ว่าย้อนความหักความศรัทธากับคำว่าหมอร้องและหมอรำนะคะ ได้เดินตามฝันพี่น้อง แล้วก็มาฝากเป็นลูกเป็นเต้าของพี่น้อง FC ทุกท่านก็แล้วกันบ่ว่าจะอยู่ด้านหน้าเวทีบ่ว่าจะอยู่ด้านไรสด และก็ต่างประเทศทุกๆสถานที่ทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณดีๆนะคะ ลูกเป็นบอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีนั่นบอ
โดยแม่บ่คิดว่าสิได้มายื่นห้องเพลงให้พี่น้องฟัง แล้วก็บ่คิดว่าสิได้รับโอกาสจากพี่น้องทางฝั่งไทยนำแม่ และก็คาดบ่ได้ก็ผู้สนับสนุนก็คือคุณยาสุภาพนะคะ
นี่
ที่เอ็นดูอีหลาและก็
ค่ะ
คุณยา support เบิดทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็ดีใจแฮง
ค่ะคุณย่า
แล้วใจดีตัวคุณแม่คุณย่าน่ะใจดี
ค่ะ และก็พ่อมานพและก็แม่พรและก็พี่ๆเอ้ยอายทีมงานเบิดทุกคนเอ็นดูอีหลาหลายขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณนี่ล่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณคือกันลูกหลาไปต่อไปกะคือ ต่อไปนี้ เราเดินทางสายนี้เนาะพี่น้องสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อไปก็คือ FC และกำลังใจจากพ่อแม่แม่อีหลาต้องพัฒนา
แมน
ให้ดีที่สุด ที่สุดถึงที่สุดที่เราจะทำได้ พวกแม่แม่กับบ่มีหยังหลาย
เออ
ก็จะค่อยพักดันซ้อยเป็นกำลังใจ
แมนค่อยแนะนำค่อย
ให้โอกาส แน่ค่อยแนะนำนะคะ
ค่ะ
อย่าไปต้องหยังบ้านพี่เมืองน้องกันคือเก่า
แมน
บ่ว่าสิฟังซ้ายฟังขวาก็เป็นบ้านพี่เมืองน้อง หน้ามือนี่เป็นมือมงคลเป็นมือดีผูกแขนรับขวัญลูกสาวพี่น้องถือว่าเป็นวันดีเป็นโอกาสดีเป็นสิ่งดีๆสำหรับน้องคำลาขอเสียงตบมือให้ลูกสาวหลายจักเทื่อนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คนไทยก็ใจดีพี่น้องฟังไส้ก็เป็นคนใจดีคือกัน
แมนค่ะ
บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันบอกภาษาเดียวกันพร้อม
แมนค่ะ
แค่นำโขงกันกลางซื่อ
คันบ่มีน้ำโขงกะซ้ำ
มันมีกับว่าเกินมิตรภาพเขาได้
แมนค่ะ
อ่อนซ่อนนี่อ่อนซ่อน
อ่อนซ่อนอย่างย้าย
อ่อนซ่อนเขาประสบความสำเร็จแล้วนะถือว่าจุดนี้แต่ว่ากับท่านในปันใดเขาก็สู่ต่อไป
ค่ะ
ไต่เต้าขึ้นไปแล้วอ่อนซ่อนอีกอ่อนซ่อนหนึ่ง
อันไหนเธอ
อ่อนซ่อนเจ้าเขาคอย
เป็นหยัง
เมื่อตะกี้ใส่สุดเพชรใส่ผู้เหล่าหัวม่อนเหลี่ยมเนี่ยล่ำเป็นพระเอกสุมือใส่บิ๊กแข่งกันหาทื่นท้องมึงเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาเราเป็นศิลปินเราต้องให้ได้ทุกอย่าง
เป็นอย่างขันเศร้าล่ำแบบอย่างคือว่าเศร้าไปอยู่บ้านซาสันเด
เศร้าว่าได้ดอกเพราะว่าสายเลือด
มันเข้าเส้นเลือดแล้วนี่ละล่ะเห็นป่ะนี่
แมนค่ะ นี่แหละลูกต่อไปหนูก็ต้องฝึกฝนให้เก่งและที่สำคัญแม่ขอย้ำนะคะ หนูต้องขอบคุณ FC พี่น้องตอบแทนพี่น้อง FC โดยวิธีใดคือหลาต่อไปต้องตั้งใจพัฒนาตัวเองบ่ต้องห่วงอยากล่ำเป็นบ่ต้องห่วงอยู่นี่อยู่แล้วอยู่นางแม่ปวงกับคู่ทั้งหมอล่ำอยู่กับแม่ดอนกับที่คอยบอกคอยสอนนะคะ โอ้ค่ะขอบคุณพี่น้องยินดีขอบคุณหลา
ขอบพระคุณค่ะ
ให้เสมอต้นเสมอปลายเนาะ
ยๆค่ะ แมนค่ะ
ทำตัวให้น่ารักกับพ่อแล้วนี่ก็คือเป็นสิ่งตอบแทน
แมน
FC แล้วเพิ่นพอใจแล้วที่ศิลปินที่เพิ่นฮักทำตัวน่ารักเนาะ
แมนค่ะ แมนค่ะ
ก็ดีใจแห้งน้องก็ได้แบบหน้าเวทีก็มีพี่น้องมาเบิ่งนำว่าสินะ
เพิ่นฮักเฮาได้ลูกเพิ่นฮักเฮาเพิ่นให้ความเมตตาเฮาเพิ่นให้ความเมตตาเพิ่นให้ความสงสารนี่แหละพี่น้อง FC เฮาบ่ว่าจะเป็นอยู่ทางใดๆสดกะสร้างบ่ว่าอยู่หน้าเวทีกะสร้างหรือจะเป็นคุณย่าสุภาพคุณพ่อมานพคุณแม่พรและทีมผู้บริหารทุกๆท่านรวมทั้งศิลปินทุกคนในองค์กรยินดีต้อนรับอีหลาพร้อมที่สิพักดันพร้อมที่สิให้กำลังใจให้อีหลาสู้ๆไปได้ลูกเด้อ
โดยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
โดย ข่อยมากอันนี้ล่ะยายปวง
ฮะ
ข่อยอยากหัดเว้าคำว่าโดยเนี่ยถ้าข่อยได้ไปใช้ผัวฟังซ้ายเบิ่งไง
บ่ยากบ่ยากบ่ได้เป็นมันบ่ได้ผัวฟังใช้กับเบ้าได้
แบบใด เอาเว้าได้คือเก่าตี
เอออีคำอย่างนี้ล่ะคำลาจะพาเฮาไปอยู่
ไปอยู่
เออกลับฟังใช้จะเอาเฮาไปนํ
เอาไปหยัง
ไปโดย
ไปโดยคำว่าโดยแปลว่าขอบคุณค่ะเป็นบอลูกเป็นบอขอบคุณค่ะขอบคุณขอบใจคำว่าโดยเป็นบ่มวลได้พี่น้องเนาะอยากมีโอกาสอยากไปยามพี่น้องทั้งฟังซ้ายแต่ว่าตอนนี้พี่น้องฟังซ้ายเฮาอยู่ในไลฟ์สดก็คงจะหลายแม่นบ่ล่ะเพิ่นมาให้กำลังใจเฮาก็จะ
เออ แมน
โดย
หลายอีกจักหน่อยอีแม่พ่อเฮาก็จะออกมา
ทางฝั่งซ้ายก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทางฝั่งขวาเด้อค่ะ
นั่น
โอ้ใจมันดีคักดีแน่เนาะ
ไปพุ่นกินป่ามาพี่กินข้าว
ไปพุ่นเอาผู้เฒ่า
มาพี่เอาผู้สาว
<laughs> อยู่ใส่กับมีความสุขความมักความแพงกันที่เก่าด้วยความฮักแพงค่ะ ตบมือต้อนรับผู้บริหารเพิ่นนะคะ
เอาเข้าแถวน้ำคุณนายที่สามที่เป็นอย่างไม่น่ะ